มาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มีโชคอีกแล้วค่ะพี่น้องมีโชคอีกแล้วนะคะสำหรับมื้อนี้วันหยังมื้อนี้วันพุธค่ะพี่น้อง ซึ่งว่ากันว่าสำหรับในวันพุธมีทางต่างประเทศนะคะแล้วนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะสำหรับคลิปนี้บอกเลยนะคะว่า FC แฟนคลับห้ามพลาดเด็ดขาดเนาะพี่น้องสำหรับคนที่สนใจ อยากจะเอาไปใช้ทางต่างประเทศในมื้อแลงนี้แต่ว่าก่อนสิเว้าจากับ FC แฟนคลับค่ะพี่น้องก็ต้องขอสวัสดีนะสำหรับ FC แฟนคลับสู่ผู้สู่คนสกอนนะคะแต่ว่าก่อนสิไปฟังคลิปนะคะอีกอย่างหนึ่งเลยที่ FC แฟนคลับที่เข้ามาดูในคลิปนี้ อยากจะฝากอยากจะบอกว่า ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้นำแน่ตอนพี่น้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คืออย่าสักขามโฆษณา <laughs> เนาะพี่น้องเนาะนะคะบังคับเลยล่ะนะคะใครผู้ใดขามโฆษณานี่ โอ้ยก็จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะก็บ่อยากให้ข้ามโฆษณานะคะเพื่อเป็นการสนับสนุนการเรียนแอดมินเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เปิดเทอมแล้วนะก็หาค่าห้องค่าเทอมเนาะพี่น้องเนาะเอาก็ว่ากันไปนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้ เป็นหยังจังบอกว่ามีโชคนะคะจะไม่ให้มีโชคได้อย่างไรคะพี่น้องสำหรับในมื้อคืนนี้เชื่อว่า FC แฟนคลับหลายคนยังไม่เห็นตัวเลขนี้ เป็นหยังคือบอกว่าแบบนั้น นะคะเชื่อว่าหลายคนยังไม่เห็นแอดมินกะเพิ่งเห็นมื้อเช้านี่แหละค่ะพี่น้องเพิ่งเห็นมื้อเช้านี่ล่ะนะคะสำหรับทางด้านพ่อกรรชัยวิไลศิลป์และก็รวมถึงช่องอื่นๆอีกมากมายค่ะพี่น้องที่ได้มีการไปร่วมทำการแสดงในมื้อคืนนี้กับคณะมุดอุยปุยบันเทิงศิลป์อยู่ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะแล้วนี่ล่ะโอ้ยนะคะก่อนที่จะ เริ่มทำการแสดงอะไรต่างๆ ก็ต้องมีการรำถวายศาลปู่ตานะคะศาลตายายเนาะพี่น้องเนาะอยู่ บ้านอุ๋งอิ๋งวันเถาะนะคะแล้วนี่ล่ะก็มีบ่ว่าสิเป็นนางเอกป๋อมแปมมิวรัชดาพรนะคะไผอีกเนี่ยล่ะทางด้านแม่แก้มเนาะพี่น้องเนาะในฝั่งของทางด้านน้องฟ้าใสแล้วก็อีกหลายคนอยู่วันเถาะได้มีการไปรำถวายนะคะศาลตายายเนาะพี่น้องเนาะอยู่ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งก่อนที่จะเริ่มทำการแสดงกับคณะมุนปีบันเทิงศิลป์นะคะแล้วนี่แหละค่ะพี่น้องการรำก็ต้องมีการจุดธูปซึ่งนะคะสำหรับเลขธูปบอกเลยนะคะว่าชัดเจนมากๆ แล้วนี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้วันหยังโอ้ยขนลุกว่าแล้วก็ขนลุกค่ะพี่น้องมื้อนี้ว่ากันมาเป็นวันพระ ซึ่ง สำหรับวันพระ นะคะเวลาที่แอดมินแบบได้มีการนำเสนอตัวเลขเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงยามใดค่ะพี่น้อง มักจะออก นะคะมักจะออกแล้วนี่ล่ะได้มีการจุดธูปอยู่ที่ศาลตายายบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง และวันนี้เป็นวันพระค่ะพี่น้องไม่แน่อาจจะมาก็เป็นไปได้เนาะพี่น้องเนาะนะคะเอานี่แหละค่ะพี่น้องนะคะหลายคนก็คือสิพากันอยากจะเห็นนะคะสำหรับเลขธูปแล้วเดี๋ยวแอดมินสิพาพี่น้องไปเบิ่งคลิปนี้จักหน่อยสักก่อนนะคะแล้วสิมารายละเอียดให้ FC แฟนคลับได้ฟังทีหลังเอาบอกเลยนะคะว่าตาดีๆเด้อให้เบิ่งดีๆเนาะพี่น้องเนาะบอกเลยนะคะว่าคันผู้ใดเบิ่งบ่ดีนี่แอดมินบ่บอกอีกแล้วเด้ไม่มีการบอกเนาะพี่น้องเนาะเอาเลยละค่ะพี่น้องไปเบิ่งคลิปนี้กัน
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องครับ
เดี๋ยวฟังก่อนพี่น้อง
ไปไปเนี่ยมันจะขึ้นไปเปิดการเปิดงานแล้วบัดนี้
เบิ่งเอาตัวอันผู้เยื่องไฟไอ้นี่นะ
โอ้ย
มาเบิ่งไหน มามาคุณยายคุณยาย
ไปละโอ้ย
มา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 เราจะเบิ่งไก่
ถือเลขก็จะเอาผัวใหม่ดอก
จะมาใกล้ๆ
ไหนล่ะ
ใกล้ๆนี่สิเห็นเขามาใกล้
คันยายถือเลขยายก็จะเอาผัวใหม่ ไหนล่ะ
ๆนั่นดิ เบิ่งเบิ่ง
โชคดี
เบิ่งคักเลย
839บ่
นั่น
แม่นบ่
แม่แม่ตัว
นั่นแหละค่ะพี่น้องเป็นจังใดถือได้ว่าสุดยอดมากๆเนาะพี่น้องเนาะในขณะที่ นี่ละนะคะหลังจากที่รำเสร็จเรียบร้อยเบิดแล้วค่ะพี่น้องหลายคนพากันแห่ไปโฟกัสเลขธูป โอ้ยหลายช่องนำกันค่ะพี่น้องพากันไปหุ่มเบิ่งเลขบ่ว่าสิเป็นช่องเสี่ยนนท์เองก็ดีช่องใดแน่ล่ะนะคะช่องพ่อกานต์ชัยค่ะพี่น้องโอ้ยก็ถือว่าเป็นตาออนซอนแฮงเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะได้มีการไปคุ้มทายเอา เลขธูปก็ถือว่าชัดเจนค่ะพี่น้องเอาหลายคนเห็นชัดบ่บางหันนะคะเห็นชัดบ่คันเห็นบ่ชัดนี่แอดมินบ่บอกแล้วเด้ เอาเว้าเล่นครับพี่น้องเว้าหยอกซื่อๆนี่ล่ะ เนาะพี่น้องเนาะเว้าหยอกซื่อๆนี่ล่ะก็อยากให้ FC แฟนคลับหลายคนตั้งใจเบิ่งคลิปบางหันเนาะพี่น้องเนาะเอากะคันคนที่เบิ่งบ่ชัดบ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง คลิปนี้บอกเลยนะคะว่า แอดมินบอกชัดเจนอย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะสำหรับตัวเลข ฟังดีๆ สำหรับตัวเลขนะคะที่ หลังจากที่รำถวายศาลปู่ตาเสร็จศาลตายายเสร็จเรียบร้อยแล้วเลขธูปที่ได้คือเลขอะไร ได้839ค่ะพี่น้องเอาฟังอีกทีหนึ่ง839นะคะเอากะโชคดีโชคหมานกันสู่ผู้สู่คน เนาะพี่น้องเนาะสำหรับ839นี่ นะคะแต่ว่าหลายคนมองว่าเลขเก้ากับเลข6นี่คือตัวเดียวกันอย่าสะลืมเด้อคันซื้อเลขเก้าต้องมีเลข6นำ เนาะพี่น้องเนาะเอาก็ว่ากันไปก็ขอให้นี่ล่ะโชคดีโชคหมานกันสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะเอาเลยล่ะครับพี่น้องนะสำหรับตัวเลขที่แอดมินบอกไปก็ชัดเจน3 839ก็สลับสับเปลี่ยนกันเอาครับพี่น้อง8338 3993 8998จังซี่แหมอันนี้ก็แล้วแต่ FC แฟนคลับสิพิจารณาสำหรับแนวหมู่นี้นี่มันแล้วแต่ ดวงไผดวงมัน เนาะพี่น้องเนาะอย่างแอดมินขึ้นเลขธูปให้เบิ่งเมื่อสักครู่นี้หลายคนอาจจะมองเห็นเป็นเลขตัวอื่น นะคะพี่น้องหลายคนอาจจะไม่มองเห็นว่าเป็น839หลายคนอาจจะมองเห็นเป็นตัวเลขอื่นอันนี้ก็แล้วแต่ดวงไผดวงมันเนาะพี่น้องเนาะเอากันนั่นแหละค่ะพี่น้องนะสำหรับในมื้อนี้ก็ขอให้ได้ยินคำว่าเฮตึมเนาะพี่น้องเนาะให้ได้ยินคำว่าอุ้ยได้โชคอีกแล้วได้โชคจากลูกสาวจังซี่แหมเนาะพี่น้องเนาะแล้วมื้อนี้คันได้โชคเก็บไว้ค่ะพี่น้องเพื่อที่จะเอาไปให้อุ๋งอิ๋งในวันปิดฤดูกาลที่จะถึงนี้ สำหรับมื้อนี้ค่ะพี่น้องวันพุธเหลือเวลาอีกประมาณ2มื้อมื้อนี้วันที่25เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้วันที่25แล้วก็ ประมาณ 2 มื้อนี่แหละค่ะพี่น้องนะ สำหรับวันที่ 28 กะตรงกับวันเสาร์เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นมื้อดีเลยวันเถาะ เพราะว่าเป็นวันหยุดนะคะ ส่วนมากแล้วคนก็สิแบบพากันหยุดในวันเสาร์เนาะพี่น้องเนาะ ก็สินี่ล่ะได้เดินทางมาหาลูกสาว แต่ว่าบางคนนี่อาจจะเริ่มเดินทางไปตั้งแต่ในวันศุกร์เลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ว่ากันไปนะคะ สำหรับสถานที่ในการจัดทำการแสดงในวันปิดฤดูกาลเหมือนจะเป็นสถานที่เดียวกันกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ ก็คืออยู่ที่สนามโรงเรียนบ้านแพงวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ แอดมินได้มีการเดินทางไปมื้อปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ เมื่อบ่โดนมานี้ค่ะพี่น้อง โอ้ กะถือว่าสถานที่กว้างเนาะพี่น้องเนาะ สามารถรองรับคนได้เยอะเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ว่ากันไปนะคะ แล้วก็รับรองเลยนะคะว่าเย็นสดชื่นอย่างแน่นอน เพราะว่าอยู่ใกล้กับน้ำวันเถาะ มีสระน้ำแบบ โอ้ย เย็นสบายเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ถือว่าบรรยากาศนี่ดีคักๆ เลยวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แต่ว่าย้านอย่างเดียวค่ะพี่น้อง ย้านหยังว่าติ ย้านสมมุติว่ามีคนดื่มจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง มีคนดื่มแล้วก็ไปนั่งอยู่ใกล้สระน้ำจั่งซี้แหม อันนี้ก็ต้องระมัดระวังจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคนที่ชอบดื่มวันเถาะ แอดมินก็แนะนำนะคะว่าบ่ให้ไปอยู่ใกล้ สิว่าจั่งใดล่ะ บ่ให้ไปอยู่ใกล้หม่องสระน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ก็ย้านมันเกิดอันตรายวันเถาะ เอาก็เบิ่งแยงกันไปวันเถาะนะคะ สำหรับแอดมินเวลาแบบได้เดินทางไปยามใดค่ะพี่น้องก็รู้สึกว่าอบอุ่นเด้นะคะ มีแต่คนเอิ้นกินข้าวค่ะพี่น้อง มีแต่คนเอิ้นกินข้าวก็ถือว่าน่ารักทุกคนเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ถือว่าสุดยอดนะคะ อันนั้นแหละค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้เอามาฝากพี่ต่อน้อง ก็หวังว่าหลายคนก็คือสิได้ยินคำว่าเฮตึมในมื้อแลงนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาก็มารอเบิ่งรอติดตามกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้แหละค่ะพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็ขอว่าสวัสดีค่ะ